สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอูล้องชานเนาะ มื้อนี้น้องอูสิพาทุกคนมาจกยางหลังจากที่บ่ได้จกยางโดนโดนละทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะที่ครอบครัวน้องอูเฮ็ดแล้วก็คนอยู่ในเมืองล้องชานนี่เพิ่นเฮ็ดเนาะนั่นก็คือการกรีดยางพาราเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าบ้านน้องอูเด้อนี่มีน้ำตกตาดอยู่นี่นำทุกคน นี่โหเห็นบ่ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาจกยางแล้วไปขายกันเบิ่งเนาะว่าสิได้เงินเท่าใดทุกคนมื้อนี้นะบ่ฮู้ว่าราคาขึ้นเป็นเท่าใดละแต่ว่ามื้อนี้เราไปเบิ่งกันว่าสิได้ราคาเท่าใดนี่มากับแม่กับพ่อสามคนเนาะนี่แหละเป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้ตู้จ่อยบ่ว่างที่จะไปเฮ็ดที่จะบ่บ่บ่ไปเที่ยวไปไสเนาะทุกคน อันนี้หมาน้อยอยู่สวน ก็คืออ่าเชื่อเลยว่า เอาคนมาขีดแล้วแบบเขาเฮ็ดให้บ่ดีก็เลยแบบบ่ได้ขีดก็เลยแบบนี้ ก็เลยเฮ็ดเองทุกคนพ่อจ่อยก็เลยเฮ็ดเองบ่ให้ผู้ใดเฮ็ดเพิ่นว่าเดะอ่ะบัดนี้เราสิมาเริ่มจกยางกันก่อนทุกคนนี่บรรยากาศสวนยาง แม่จันพูด บ่ได้เอาไปขายเดือนหนึ่งอะทุกคน เพราะว่าเขาเจ้าบ่รับซื้อเนาะเนื่องจากอ่า เดือนที่เดือนนี้หั้นหมดเดือนหั้นคือเจ้าจั่งใดวะก็คือแบบว่ามันอ่าฝนตกหลายแล้วเฮ็ดให้เขาเจ้าบ่ได้ยางหลายแล้ว มันบ่เพียงพอที่จะเอาไปขายละคันสมมุติเขาจะเอาไปส่งโรงงานมันก็บ่ได้ค่าน้ำมันน่ะแม่เนาะเพิ่นก็เลยบ่รับซื้อ เพิ่นเลยมารับซื้อท้ายเดือนนี้อ่ะเดี๋ยวน้องอูสิจกยางช่วยแม่ก่อน
เอาไปพร้อมกันอัน
อืม
สองแถวนี่เอาไปพร้อมกันเลย
โอเค อีกอาชีพหนึ่งของครอบครัวน้องอูก็คือการเฮ็ดยางพาราเนาะทุกคนเนาะคือการกรีดยางพารายางพาราที่อยู่สวนนี่ก็ปลูกได้ประมาณสิบกว่าปีแล้วเนาะทุกคนเนาะจื่อได้ว่ายางพารานี้ปลูกตอนสมัยน้องอูเรียนม สี่เนาะซึ่งน้องอูก็เรียนม สี่ตั้งแต่อายุตั้งแต่อายุประมาณสิบสี่ปีจนตอนนี้น้องอูก็อายุสิเข้ายี่สิบหกปีแล้วได้สิบกว่าปีแล้วเนาะทุกคนเนาะก็คือมื้อนี้ก็มาเก็บยางช่วยพ่อกับแม่เนาะอันนี้ก็เป็นยางที่อยู่สวนนี้ส่วนสวนใหม่ก็คือหากะปลูกได้ปีปลายเนาะสวนนี้ก็เป็นรายได้หลักของครอบครัวน้องอูเลยแหละซึ่งอันพ่อให้เป็นคนขีดเนาะช่วงนี้เนาะเพราะว่าเอาคนมาขีดอยู่สวนหลายๆคนแล้วแบบเขาขีดบ่ดีให้เฮาหั้นนะทุกคนแบบว่าเขามีเวียกอันอื่นเฮ็ดแล้วเขาก็ไปเฮ็ดเวียกอันอื่นแต่เขาบ่สนใจอยู่สวนเฮาก็คือหญ้าขึ้นเขาก็บ่ตัดแล้วก็อ่าแบบว่าเวลามีอันขีดยางก็คือเขาบ่ขีดสม่ำเสมอซี้หั้นนะมันก็เลยเฮ็ดให้บ่ได้ยางเนาะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจพากันขีดเองซะพ่อขีดแล้วมื้อใดอู้ว่างอู้ก็มาขีดช่วยมื้อใดอู้บ่ว่างอู้ก็บ่ได้ขีดเนาะมื้อใดว่างก็คือมีพ่อกับแม่มาช่วยกันเนาะก็นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้อั่นพ่อจ่อยบ่ค่อยได้ไปไสบ่แม่นน้องอูหั้นบ่อยากพาพ่อพาแม่ไปเที่ยวเด้อทุกคนพ่อหั้นบ่อยากไปเองเนาะเพราะว่าเพิ่นคาเวียกเพิ่นอยู่สวนนี่แล้วเพิ่นนั้นรักสวนเพิ่นหลายเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากไปเพิ่นว่าซี้คันเพิ่นไปแล้วบ่มีไผเบิ่งเพิ่นว่า
โอ้เขาก็ไปเอาต้นมาเลยคือเก้า เรื่องย่อมาก่อนนะมันมันมัดไปมันที่นี่นะ
นี่ทุกคน อันนี้ก็คือเป็นยางที่พวกเราเก็บมาเนาะ อันนี้หากันยังบ่ทันได้หมดส่วนเดี๋ยวนี้เด้อหาก็ได้เท่านี้แหละ หาก็ได้ประมาณแถวหนึ่งสองสามหาก็ได้สามสี่แถวได้ยางซ้ำนี้เพราะว่า ปีอันเดือนนี้ฮั่นเฮาพวกเฮาบ่ได้จกยางขายมันก็เลยปริมาณที่หลายหน่อยนึงแต่ก็บ่ฮู้ว่าปริมาณซ้ำนี้ที่ได้จักกิโลเนาะมื้อนี้ก็กิโลนึงเพิ่นรับซื้อกับกิโลนึงอยู่ สิบเอ็ดพันแปดร้อยกีบทุกคน สิบเอ็ดพันแปดร้อยกีบแล้วก็ บ่ฮู้ว่าจะจักโลดิบ่ฮู้ว่าจะจักร้อยโลเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่ามันจะจักร้อยโลเนาะเดี๋ยวจักน้อยเด้ออู้กับแม่ก็สิไปลอกเก็บเก็บเก็บมาให้มันเต็มนี่แล้วกับพ่อกับบ่าวศูนย์ก็มาช่วยๆกันแล้วเราก็สิมายัดใส่ถุงละจึงค่อยที่เอาไปขายเนาะ นี่ ขีดเองเพราะว่า เอาคนมาขีดกับเขากับบ่ขีดให้สินะเฮ็ดให้บ่ได้ยางสินะก็เลยพ่อจ้อยก็เลยบ่มีเวียกเฮ็ดได้ช่วงนี้พ่อจ้อยก็เลยมาขีดเองแล้วก็บางเทื่อก็มีอุ้มมาหยอดน้ำส้มบางเทื่อก็แม่มาหยอดน้ำส้มให้เนาะนี่อันนี้เราเฮ็ดเป็นยางก้อนเด้อเป็นขี้ยางแต่ว่าบ่บ่ได้เฮ็ดเป็นยางอ่ะยางแผ่นเนาะอยู่เมืองล้องซานเนาะอีกอาชีพหนึ่งของคนอยู่ในหมู่บ้านนี่ก็คือขีดยางไอ้ทุกคน
แม่เลยเฮ็ดเงินครัวพุ่นละ อืมมานี่มาแม่เก็บนี่เลย อย่ามาหาแม่นี่
สิได้อยู่บ่หกเจ็ดร้อยโลนี่บ่
ว้ายบ่ดอดอก วาวเปื่อยสามร้อยสักไป
ว้า
เฮาบ่ได้ขีดหมดส่วนนี่นะ
อืม แม่เป็นคนยัดอู้บ่ฮู้ยัด เดี๋ยวไปเก็บมาให้แม่อีกก่อน
ลาเก็บแถวออมแอมอยู่ เดียวอ่ะ
ได้สามเปาได้สี่เปา
ลาเฮ็ดสิขั้นขั้นขั้นเขา ขั้นขั้นลง
คิดได้ประมาณห้าเปานี่เนี่ย
เออได้อยู่อ้าว
เขาก็ยังได้สี่เป่าหนึ่ง
ฮะ
เขาก็ยังได้สี่เป่าหนึ่งปีนี้
เอาเข้ามาเพิ่ม
เป็นเดือนนะเขานะเขาเป็นเดือนอยู่
โอ้ยตายละ มันแจ้งเลย ยางเฮาหันตัวว่าสิได้ฮอดหกเจ็ดร้อยเฮาจังขี้หมดสวนอืออันนี้พอขีดได้แต่ครึ่งกายครึ่งน้อยนึง
คิดเบิดส่วนเนาะ
บ่ครึ่งซะนะ
บ่ครึ่งซ้ำนะได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าได้หลายแล้ว
ถือว่าปีมือแล้ว
เนาะ
พ่อจ่อยหันสุนายพ่อจ่อยจะเอาสิบเป่า
ป้าโธ่
ขีดหมดเด้
เห็นแต่แควแท้วะนี่แฮงบ่มีเวลาไปส่งสิ่งกับผู้เดินเลย
ไปชนน้ำไผนะโอ้ย
พอส่วนน้ำไผ่แล้วพอจ้อยว่าไปเที่ยวกับบ่ไปสิเอาแต่เงินเลยนะ
โอ้นี่ก็คือว่าเป็นเดียว
เพิ่นบอกว่าเวลามีอยู่จำกัดเพิ่นว่า
เวลาเกิดขึ้นมามันนำตัวเฮาโลดติดตัวเฮาเป็นบ่มีวันสิ้นสุดเฮาต้องนำให้มันทัน
เราต้องนำเงินให้มันได้
เผลอแล้วเอาเสียเปรียบมันโลดเผลอยามใดเสียเปรียบให้เวลาโลดนะ
ความสุขของคนเรามันแตกต่างกันเพราะจ้อยนี่แบบขอให้ตื่นมาได้เฮ็ดเวียกแล้วมีเงิน แล้วก็มีความสุขนะบ่ไปเที่ยวไสก็อย่ามีเงินแล้วย่านะ <laughs> ความสุขของพ่อจ้อย
คันลูกเต้าผู้ใดอยากให้พ่อจ้อยมีความสุขก็เอาเงินเธอละสุขสุด
เออ
เขาพาพระอาจารย์มาขีดยางช่วยพ่อจ้อยบอกบ่ได้มาเด้อ
โอ้บ่ให้เฮ็ดดอกนั่นนั่นน่ะ
มีแต่มายอดน้ำส้มซื่อ
มือเด้อทันได้มันชมก็ได้มือเด้อบ่ทันก็บ่ได้มาอีลาเฮ็ดเนี่ยเดี๋ยวลูก
ความรับผิดชอบเพิ่นว่า
ป้าคนมาค่ะ
ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ
แปลงไม้เอาเข้าไม้นี่นะลูก
มันยากเลยเนาะ
โอ้ยากอยู่คนลูกยัดน่ะเอาตัวน้อยเข้าลูกในตัวนี้เยอะโพดเอาไว้ข้างกลาง
นาเล็ดมาลิบักบานไว้ตัวเล็ก
เอ้ตัวนี้มันใหญ่เด้ลูกเอาออกแม่ดู
ไปเล็กไปตัวเล็กไป
เอาออกเอาออกแล้วเอาอัน
เอาแม่โอ้ย่านขามกลัววะมึง
เอาออกแล้วเอาอันนี้เข้าลูกเวลาเอาอันนี่นี่ยัดเข้ากันแม่ยัดเข้าเจก้นให้มันงามๆกันแม่
โอ้
นี่
บักอันนี้บุปาดออกได้วะ
อืม
ฮะศูนย์บุปาดได้วะ
เลิกรถหรอบ่
เออรถนั่นแหละ
ใส่เลยเบอร์ใส่เลยไอ้จ่อย
เออเพิ่นเขากลางๆมันเอา
เบอร์ใส่เครื่องกลางมาเลย
หานี่สองสามเที่ยวติดเตี้ยเล่นคืนนี่นานโดดบ่ทันนะ
เรือปะปะเรือปะปะ
ปาดไป
เอาว่าแล้วก็ยันนี่คือหัวแรงมันส่งมาคักๆเนาะอันฟ้าเนาะ
พอดีคิดแล้วเออ
มันก็บ่ตกบ่ตกแฮงอาดมาบาดเดียวมันก็บ่ฮอดชั่วโมงก็เซา
ตกบ่เดียวแต่ว่ามันถึงเม็ดง่าย พอดีคิดแล้วพักก่อนแล้วยังสิไปโยนน้ำส้มโยนคนเข้ามาแล้วยังจะสี่ห้าเที่ยวเนาะเอ๊ะอีกเที่ยวนี่แหละเอาไปคิดมันจะน้อยก่อนพุ่น
น้องอูก็มาล้างตีนล้างมืออยู่ในน้ำตกเนาะทุกคน อันนี้เป็นน้ำตกตาดอยู่แคมป์สวนเนาะ อันนี้น้องอูก็เป็นน้ำตกตาดที่เฮ็ดให้คางกระต่ายน้องอูแตกอะไรทุกคนตอนสมัยยังน้อยเนาะ เพราะว่าแม่บอกว่าบ่ให้มาลิ้นน้องอูก็ลักมาลิ้นเนาะ อันนี้ก็พ่อกับแม่ก็สิบางเทื่อเพิ่นก็สิพากันมาสวนแล้วก็สิพากันอาบน้ำอยู่นี่แล้วก็จั่งค่อยเมือเนาะ เพราะว่าน้ำมันมาแต่เทิงภูทุกคนเป็นน้ำสะอาด แล้วก็ เย็นเย็นสดชื่นขนาดเวลามาอาบน้ำอยู่นี่ อยู่แถวนี้ก็คือข้างนี้ก็สิเป็นต้นบอนเนาะ ต้นบอนนี่ก็สามารถเอาไปกินได้เด้อคันถ้าคนฮู้เฮ็ด แต่ว่ามันจะเป็นบอนคันเนาะทุกคน อันนี้น้องอูก็สิมาเด็ดเอาใบบอนเพื่อไปเก็บมักเผ็ดอยู่แคมป์สวนที่แม่ปลูกไว้เนาะ มักเผ็ดที่แม่ปลูกอยู่แคมป์สวนนี่ก็ปลูกแบบบ่ได้บัวระบัดทุกคน แต่ว่ามักเผ็ดก็ออกดีดี อันนี้อูก็สิเก็บมักเผ็ดเมื่อกินเนาะทุกคนเนาะ อันนี้แม่กับพ่อก็บ่ได้บัวระบัดรักษามันแด่ ก็สิมาเก็บเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิเอาเมื่อไว้ใส่เอาะใส่แกงอันเด้อกินทุกคน แต่มักเผ็ดนี่บอกเลยว่าเผ็ดแฮงเนาะทุกคนเนาะ ให้จักเป่าแม่ เออเดี๋ยวหกเป่า ปลายหน่อยนึง เดี๋ยวหกเป่าปลายหน่อยนึง ตัวเล็กตัวเล็กมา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 
เพลงก็บ่อะไรจ้ะ ตุ๊กตาก็เลยว่า
นี่
เอาละ
ยางพ่อจ้อยได้อยู่ หนึ่งสองสามสี่สองสี่หกโลกับกระตาเออหกเป่ากับกระตาหนึ่งเดี๋ยวสิพาทุกคนไปขายยางกันเบิ่งงวดนี้มาเบิ่งกันว่าสิได้เงินเท่าเดิมเพราะว่า โลหนึ่งสิบเอ็ดพันแปดร้อยกีบ ได้หกเป่ากับหนึ่งกระตาอ้าวอ้าว
เอาผมผม คุณอัดประตูประต่างไงเด้อต่อไปฮะ
น้ำยาที่พูดเขาเลย
นี่ไปแล้ว พ่อจ่อย ไป บ่ฮอดประมาณชั่วโมงนึงเนาะมาเก็บไว้เนาะ
โอ้ แปดโมงปลาย
ก็ชั่วโมงนึง
แปดโมงปลายเดี๋ยวนี้สิบโมงปลาย
อ้าว สองชั่วโมงไปสองชั่วโมงฮอดว่ะเนาะคือมาแป๊บเดียวนะ
ยันแปดโมงปลายยันสิบห้าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เข้ามาสวนเดี๋ยวนี้สิบโมงอันเจ็ดนาที
ไปเดี๋ยว ไปขาย ไปขายยางกันวันนี้ว่าสิได้เงินเท่าเดิมเนาะไป
แมน
ก่อนสิได้เงินแต่ละกีบ
ทางงาน นะเคยตุยว่าโอ้ได้ไล่แท้
<laughs> ได้หกข่าวกกาต้านึง จักสิได้เงินเนาะเดี๋ยวฮะ
เออ
ไปเบิ่งก่อน หลายๆคนบอกว่าน้องอู้ใกล้สิเป็นเจ้าสาวว่าฮักษาตัวเองแน่จ้าสิฮักษาเนาะเด้อ ก็ปกติหั่นแหละละอันเฮ็ดเวียกแล้วก็อาบน้ำทาครีม
แม่น
ทาครีมทาผิวอะไรปกติหั่นแหละทุกคน
ย่าดอกน้องอู้มันข้าวน้อยนึงโพงแป้งก็ได้เรื่องละ
<laughs>
<laughs> พามาดำนี่โอ้ยอมเนี่ยโพงสัก
โอ้ ควยไล่แท้
ไปเลี้ยงค่ายควาย
ตายแล้วเอาเงินจะซื้อเนาะวันนี้เนาะ
ไปเลี้ยงอันประกาศค่ายควาย
ควย แม่น่ะ
อืม
ซื้อสิไปเลี้ยงขายสิได้ ควยมันเลี้ยงยากกว่างัวนะทุกคน มันต้องมีน้ำเมื่อมันอาบมันต้อง
แม่
มันฮ้อนนิดนึงก็บ่ได้เนาะหน้าแล้งอันโอ้เป็นตาตายให้ได้งัวควาย
แม่ พอเขาได้ไปทางนี้อย่าไปทางพ่อเด้
เอาเอาไปไป
พอก็ได้รถมันตายเลย
รถเฮานี่มีปัญ
<laughs> เพิ่งว่าจอยเพิ่งเงินนำก่อน
ไปก่อนไปรถ รถเฮานี่ปัญหาหัวเทียนนะเบิ่งนี่
เออ
น้ำทึ่งอะเบิ่งนี่ บ่จ้อยก็ขี่รถจักรก็ขี่จนน้ำมันหมดเด้
คนคู่เลยนะติดเข้าติดออกนะส่วนนี่ค่ะ
เออ
โอ้รถอัน
เอาสิเข้าป่า
<laughs> รถกับรถอันลีกเดียว เบิ่งรถพ่อจ้อยกับสู้อีเทา
โอ้ตายแล้ว
โอ้ย
ป้าเขื่อสะอ้อนมากี่ไร่
โอ้ ร้องเพลงอีกรถพ่อจ้อยนะ
เออ
ลูกปืนจ้อย
มื้อนี้อยู่อั่น เฮือนเบ้าไม้มีงานเด้
เออเหือนเป้าไม้ให้เพิ่นนั่น ใส่บาตรใส่บาตรอยู่เหือนแม่จันให้ไปช่วยเพิ่นแต่สี่โมง
ไปโลกบ่ต้องเลี้ยวไปเบิ่งข้างหน้าพุ่นไปตำเข้าหั่น
<laughs> อยากเบิ่งลูกเด้ <laughs> อยากเบิ่งลูกกันให้
จ่ายแล้วอีแม่วิ่นห้ากล้องให้อีพอเด้อ
แค่ใส่
สิบสามกับสิบสี่
โอ้สบายสบายออกส่วนทำมาแล้วก็แม่นอันมองค่ายางโอ้ยมันสิแตกแล้ว
ใครอะ ทำเม็ดทรายค่ายยาง จักโลทรายเป่าหนึ่ง
จักโลหัน
หกสิบสี่
หกสิบสี่โอ้เจ้านี่ยัดยางไล่ขนาดเนาะ หกสิบสี่พุ่น
<laughs>
โอ้ได้จะเป่าสี่เป่า ไปจึงก้นขึ้นมากับทางมือก้นก็ไม่รู้ มาเขาที่
ป้าจอยมาละ
คิดเอง
โอน
คิดเองคิดเอง ผมให้ยางลูก
อ้าวค่อยๆได้ไหมเสี่ยวขนาดขับรถอีแตนนี่ เอาเบิ้งรถเขาได้พ่อ โอ้ พ่อจ้อยขับรถนี่โหดหลายทุกคน อีแตน นี่ ถอยมา สุดนี้บได้ไปขายอยู่โรงงานทุกคนมีมีคนมารับซื้ออยู่นี่ก็เลยมาซื้อขายอยู่นี่
โอ้สาย เนี่ยตัวหันห้ามตัวไอ้ตัวห้ามเครื่องตัวสูงเนาะ ไปจกยางวะ ไปล่างวะ
แฟด
ไปเท่านี้แหละ
เกี่ยวไป
<laughs> ไปยกยางมาขายแฟดกำลังที่ไปเอาไปเอายางวะ
กับเขานะเอาเอง
พอใจไปที่ไปเอาตรงไหนวะ
<laughs> แฟดไปแฟดไปจกยาง หาพอดีไปจกมา
ร้อยบาท
ป้ายป้ายหนึ่งขีดวะ
เอาเอาทางไปทางทางทางลูกเนาะ นั่งคำกับพ่อบอก
เออมา
ก็เน้นเลย
โอ้ยสเปนเดอร์
มันนัก
โอ้ย ว่าป่านมาเคยเฮ็ด อีพ่อบ่อยู่เฮากับตุ๊กกับตาลมาเฮ็ดตะกี้
พากันพากันอุ้มเอามาอีกบ่ลูก
ฮะ
เอาสิ่งให้มาอีกบ่
ใส่หัว
เออตั้งมันเที่ยงเที่ยงนะลูกเด้อ
ฮะยังละ
บ่เที่ยงบ่เที่ยง
เที่ยงวะนี่
เออมันเด้ขี้ดินเด้
โอ้ยช่วย เอาได้นะนี่น่ะ แหน่เห็นบ่บ่ร้อนเห็นบ่
เออย่อขึ้นเอาให้ลูกซวยแม่ขนละกลหัน
เออเมื่อกี้งอแล้วก็แล้วแล้วหั่นน่ะ โอ้ย
ติดกันนะ
เออเก็บขึ้นมาเนี่ยเก็บยองเอา
โอ้ เออแล้วนะ เออเสีย
เออเก็บยองใส่
อ่าติดบ่
เคี้ยวไส้มันสิมันสิขาดแล้วค่ะน่ะ
ลงใจนะ ลงใจเลยได้หาติดนะ
ได้บ่
เออพอละหาติด หาดอก ไปลงเลย หาติดดู
<laughs>
นี่เอาไว้ก่อน
ลาแป้งอันนั้นมันเที่ยงไหมลูกมันเงี่ยงฮะ สิ่งมันเงี่ยง ได้แล้วปะ มันเงี่ยงมันโบมันโบอันนั้นก็ สิ่งลูกซี่อันบ่เที่ยง
หนักนะ
โอ้ย
ช่วยพ่อไหมลูก
เอาได้มา หนึ่งสอง
เออจีกทงบัดนี้น่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนเอาน้ำออกก่อน
จีกทงก่อน สุดเน้นมาไล่บัญชีอันนั้นละบัดนี้ เออหมดแล้ว
ฮัลโหล
อ่าสิบสอง
ได้ห้าสิบสองบ่
โอ้ยได้
<laughs> ตายแท้ บร้อนบร้อนอันนั้น
นี่มันคือว่าเงี่ยงวะ
ได้อยู่
ฮะ
ได้แล้ว
มัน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 คือหลังเลยวะสิ่งนี้
ได้แล้ว สิเด้อ
นี่
สิคืนล่างพอดี
เจ้าเบื้องด้านนึงมันก็คืนแล้วบ่เบื้องทางเครื่องมันก็คือไป
พอดีพอดีพอได้คืน
ลูกเบิ่งทั้งนี้มันพอดีเลยลูกเบิ่งซื่อๆแม่
โอ้ยขีดซื้อๆไปไปไป
คืนหน่อยนึง
มัน
ไป
มันยังทางก้นนั่นเด้มันเที่ยงจริงบ่เที่ยง
เออ ได้อยู่ มันสิ่งบนเที่ยงพอ
มันข้างมัน
เออ
เอาลงขี้หินตัวนั้นแล้วก็แล้ว
อ่าสิบหก
อ่าพอกิกมา ของนักเคยมันวะนี่ ไอจากเป่าสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดของนักเคยหมดวะ อ๋อได้ได้แท้
เป่า
เดี๋ยวยงไม่ทันเขาเที่ยวมา
แล้วจะเป่าครับผม
แล้วก็
ลูกเป่า เออมันก็บริกีได้เลยเนาะ
เอาใช่ตำใช่ตำ
ไม่ย่อไม่ย่อใส่ได้ไหม
เดี๋ยวย่อเธอให้กี้
ย่อใส่กีได้เลย ติดอยู่ตัวน่ะ
คิดก็
มาศูนย์กับขีดน้ำตี
ที่ของ
อีสองก็
มัวแต่ชมเด้อ
เอ๊ะเอาตัวนี้ออกนี่นะจอ จอนี่ก็ได้ตัวเนี่ย
เออ
มันมันบ่อยู่เลย
มันบ่อยู่แท้
เพิ่นน่าจิกแต่ลุ่มแล้วก็แล้ว
ขีดกระดุมนะ
อืม บ่บ่จ้อกำไหมเอ้ามันโยค่อยโยมันสิ
เอาเอาเอาออกเลยเอาออกเลย
ชนะจิกลุ่มแล้วก็ได้
เออเอา
เอาจะไม่
มาเนี่ยเอาเลย
อืม
ทำลูกรถเลย
เก็บมา ปืน
ไม่พวกเรา
เออหนึ่งสองสาม ได้ป่ะ
บ่ได้นะ
ได้แล้วเบี้ยเบิ้งนะเบี้ย
เอาเออเออเออ
มันบ่ได้
เบิ้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
ห้าสิบสอง
หาสิบสองก่อนเหรอ เบิ่งมาไหมเบิ่งไหม
สอง
เออ หาสิบสองก่อนเหรอ
บ่ได้นะสั่ง
หาสิบ
นี่ บัดนี้แล้วเขาเจ้ารับซื้อมื้อนี้น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวมื้ออื่น เขาก็สิอั่น เอาส่งออกไปโรงงาน อันนี้ของพ่อกุ๊กกิ๊ก บ่ได้มีของสักคูณมาปนที่นะเคยมีแต่ของนะเคยผู้เดียวนี่
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หาสิบไปหมดละ
ป้าได้เป็นสิบเป่าโห
เออสิบเป่าสิบเอ็ดเป่าหมดก่อน
ป้า
เออ
เป่านั่นได้เท่าไหร่
ไป ไปห้าสิบ สี่สิบแปดเนาะ อย่ามา
อืม
โอ้ นี่ก่อนยังไง คนซักยังสิบ่ได้ ตาม เอาอยู่เนาะ ยังบ่ทันได้เอาอยู่แล้วจบแต่เสา
ฮะ
คนซักอ่ะ
ยังบ่แล้วแม่นบ่
บ่ได้เอาอยู่
เว้นได้สิบสี่สิบห้าเป่าสิวะ
ได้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 ของเรา อันนี้ขีด เลยตลอดไข่อยู่เนาะ มันมือขีดมือบ่ขีดเลย
ฝนตก
ในซ้ำนี้ก็ได้หลายแล้ว
อ่า อะไร น้ำนอนหาสิบสองเลย อ่า ตัวแต่ว่านะ
มาสวนก็ขีดน้ำมามาสวนน่ะ
ขีดหน่อยนึง
นั่นไงวะ
เพิ่นหาก็มาขีดตอนสิสองสามมือสิจกนี่ อ่าคนเริ่มมาค่ายางละ
โอ้ช่วยกัน
ยางพ่อน้องกุ๊กกิ๊กได้อยู่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าโลแม่จันได้เท่าเด้อสามร้อยเท่าเด้อ สามร้อยสามสิบห้า นี่คนมาซื้อยางเต็มเลย อ่ะ
ได้มาแล้วเด้อ
สภาพหัวยุ่งหัวย่องอะไรวะ ได้อยู่อ่า สามร้อยสามสิบห้ากิโลโลหนึ่งสิบเอ็ดพันแปดร้อยกิบได้อยู่สามล้านเก้าแสนห้าสิบสามพัน
อีกสี่สิบปลายพันได้สี่ล้าน
แล้ว เออแล้วก็
เอาเงินเขาตื้มเซิร์
เอาละตื้มเซอร์เดี๋ยวซิบขึ้นหน้าจอนี้ให้เด้อว่าถึกถึกถึกจากบาทเงินไทยของพ่อน้องกุ๊กกิ๊กฮันได้ ได้อ่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้ากิโลเป็น
อีกโลหนึ่งหกร้อย
ได้เออได้เงินเจ็ดล้านปลาย
อันนี้พ่อจ้อยขีดบ่หมดส่วนเด้อ
เออ
ขีดครึ่งส่วน
เออ อ่ะ โอเคเนาะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะการไปขายยางอยู่บ้านน้องอูกับอันนี้เป็นเดือนหนึ่งเด้อทุกคนเด้อโบแม่นซอโบแม่นโบแม่นครึ่งเดือนเพราะว่าอ่าเดือนนี้ฝนตกแห้งแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้บ่ได้ขีดกันเลยบ่มี
อัน สิบห้ามื้อคืนล่างอันขีดได้สองมีด
เออ
ฝนฝนตลอดเลยฝนเต็มสิบห้ามื้อเลย
เออ เอออ่ะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งอยู่เฮือนน้องอูนอกจากที่พ่อก็มีรายได้ส่วนยางซัมนี่แม่ก็ขายเครื่องส่วนอูก็มีรายได้ YouTube กับเพจเท่านั้นแหละ <laughs> อ่ะช่วยๆกันไปอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย